และนี่นะครับนี่เลยก็คือผลงานของเรานะครับที่เราสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับ
Okay.
เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะไปชมรายละเอียดกันนะครับว่าเราเนี่ยมีการวางแผนออกแบบคิดวิเคราะห์แบบไหนกันนะครับถึงออกมาแล้วสวยสดงดงามขนาดนี้นะครับไปกันเลยนะครับครับและตรงนี้นะครับก็คือบริเวณบ่อปลาคาร์ฟนะครับทั้งหมดที่เราสร้างกันขึ้นมา เดี๋ยวเราจะพามาบอกเคล็ดลับอะไรต่างๆกระบวนการทำนะว่าเราคิดวิเคราะห์แบบไหนกันเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับพี่ๆทุกท่านเห็นไหมครับว่าบ่อนี้เนี่ยมีสเกลค่อนข้างยาวนะครับเวลาทำบ่อกับkoi2uนะครับเราก็จะเข้ามาสำรวจพื้นที่หน้างานก่อนเลย ต้องบอกว่าขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่สำคัญนะเพราะว่าเวลาเราเข้ามา survey หน้างานนะครับอย่างเช่น พื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับที่เราเข้ามานะครับตอนแรกเนี่ย พี่ๆทุกท่านเห็นไหมครับเป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่โล่งๆเลยมาถึงปุ๊บเนี่ยเราต้องมีจินตนาการก่อนเลยนะครับเราก็ดีไซน์กันขึ้นมาในหัวก่อนเลยตอนนั้นบอกแนะนำพี่เอกนะครับว่า เราควรวางบ่อกรองเนี่ยครับไว้ตรงบริเวณนี้ดีกว่านะครับตรงบริเวณท้ายบ้านตรงนี้ขนาดประมาณ3เมตรนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเหมาะกับการนั่งชมปลานะครับแล้วก็ทำเป็นบ่อบำบัดไปในตัวด้วยเพราะอยู่ในส่วนของด้านหลังบ้าน ในส่วนของบ่อปลานะครับอันดับแรกเลยเรายืนจากในบ้านก่อนเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามุมนี้เนี่ยคือมุมที่เราจะสร้างบ่อปลาคาร์ฟกันเรานั่งตรงบริเวณนี้เนี่ยแล้วนั่งมองปลาน่าจะสวยนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีพื้นที่กระจกที่อยู่ในบ้านด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่เอกบอกว่าเวลาเราทานอาหารอะไรต่างๆสามารถมองออกมาข้างด้านนอกได้ผมก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับเราทำเป็นกระจกด้วยน่าจะดีนะเวลาทานข้าวกันนั่งคุยสังสรรค์กันในบ้านเนี่ยก็จะเห็นปลาแหวกว่ายกันตอนกลางคืนซึ่งจะทำให้สวยงามนะครับพี่เอกก็เห็นด้วยเลยทีนี้พอเราได้กระจกปุ๊บคอนเซปต์ถัดมานะครับพี่เจ้าของบ้านนะครับต้องการ shape บ่อ free form และตรงบริเวณที่อยู่ติดกับตัวบ้านเนี่ยต้องการเป็น shape แนวตรงนะครับทีนี้เราก็เลยดีไซน์กันขึ้นมานะครับว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราจะทำในลักษณะที่โค้งมนคล้ายๆน้ำเต้าละกันนะครับแต่แบบว่าไม่ได้ลึกเข้ามามากเพื่อที่จะทำให้พื้นที่ของบริเวณบ่อปลาเนี่ยกว้างใหญ่นะครับแล้วก็ทำให้พื้นที่การว่ายน้ำของปลาเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างพอสมควรนะครับดังนั้นเราก็เลยทำการตี shape รูปร่างก่อนขั้นตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เป็นเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความสวยงามด้วยแล้วก็ความถูกใจของเจ้าของบ้านด้วยซึ่งรูปทรงต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เลยดีไซน์นะครับให้มันออกมากลมกล่อมเข้ากับตัวบ้านนะครับก็ออกมามีความสวยงามแบบนี้เลยนะครับ
Wow.
ถัดมานะครับหลังจากที่เราได้ shape รูปร่างที่สวยงามแล้วก็มีกระจกเนี่ยทีนี้นะครับเราพอเรามองเห็นด้านหลังเนี่ยเป็นกำแพงเราก็รู้สึกว่าควรที่จะมีน้ำตกหรืออะไรเนี่ยเป็น background นิดนึงนะเพราะว่าฉากหลังจากหลังกำแพงไปแล้วเนี่ยจะเป็นภูเขาแบบภูเขาธรรมชาติจริงๆต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยวิวสวยงามมากนะครับทางเจ้าของบ้านนะครับอยากได้น้ำตกที่เป็นลักษณะหินดำหน่อยนึงเป็นแบบภาพแบบนี้เลยนะครับเราก็แนะนำว่าเอ๊ะถ้าเราจะเอาน้ำตกไว้เฉพาะหัวบ่ออย่างเดียวเนี่ยมันจะดูโล่งไปนะครับมันจะดูไม่โอบล้อมกับตัวบ้าน เราก็ต้องดีไซน์กันขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราควรทำลักษณะเป็นคล้ายๆ shape ตัว L ดีกว่า ให้รู้สึกมันโอบล้อมในบ้านเรานะครับทำให้น้ำตกเนี่ยโอบล้อมเราเวลาเรานั่งมองในบ้านเนี่ย เราจะรู้สึกเห็นทุกสัดส่วนของน้ำตกนะครับทำให้ดูมีความสวยงามนะครับ ดูมีความ รู้สึกเวลาเราดูแล้วเราอุ่นใจเราฮิวใจนะครับเนี่ยแหละครับก็คือหลักการออกแบบของน้ำตกของเราkoi2uนะครับ เราจะออกแบบจากหน้างานจริงเป็นหลักทุกบ่อนะครับ ถัดมาพอเราได้น้ำตกที่สวยงามตัดกับฉากหลังแล้วถูกต้องไหมครับ ทีนี้เนี่ย จุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราอยากต้องการดีไซน์ก็คือจุดที่ทำให้ปลาว่ายหาอาหาร ปลาเนี่ยที่เราเลี้ยงเนี่ยเราต้องการเห็นปลาทุกมุมมองถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยดีไซน์จุดน้ำนิ่ง เห็นไหมครับว่าบ่อนี้เนี่ยมีจุดออกซิเจนเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณหัวบ่อด้านใต้น้ำตกก็ตามนะครับ แต่เราทำให้ออกซิเจนเนี่ยกระเพื่อมออกมาน้อย นี่นะครับจุดที่น้ำกระเพื่อมนะครับมีอยู่ที่ระยะ 150เซนติเมตรนั่นเอง นั่นหมายถึงอะไรรู้ไหมครับ ระยะที่เหลือประมาณ 3-4 เมตรนะครับ น้ำนิ่งหมดเลย เห็นไหมครับ นี่อ่ะไปดูภาพรวมไกลๆเลย นี่นะครับ เห็นไหมครับ และนี่แหละครับก็คือจุดน้ำนิ่งของเรา ระยะกระเพื่อมน้อยมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยปลานะครับเห็นได้ทุกมุมมองนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับมาดูในจุด skimmer กันนี่ผมเตรียมอาหารปลามาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองให้อาหารปลาดูว่าจุด skimmer ของเราเนี่ยกระแสน้ำของเรานะครับจะไหลไปทิศทางไหนกันนะครับ นี่ผมโยนอาหารปลาไปปุ๊บนะครับอ่ะโยนไปหัวบ่อโยนไปไกลๆเลย เห็นไหมครับว่าเนี่ยปลาเนี่ยขึ้นมากินอาหารต่างๆปุ๊บ ฟองผิวหน้าน้ำนะครับไม่มีเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเราเนี่ยดีไซน์กระแสน้ำให้ไหลมาท้ายบ่อ และเราทำ skimmer นะครับ ต้องบอกว่า skimmer เนี่ยคือสิ่งสำคัญเลย skimmer ก็คือสิ่งที่ กักเก็บฟองดึงผิวฟองเข้าไปสู่ระบบบ่อกรองนะครับ อันนี้เราพูดถึงเฉพาะด้านนอกก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยดีไซน์เป็นโค้งเว้า เต็มโค้งนี้เลยนะครับ เพื่อเวลาฟองไหลมาปุ๊บเนี่ยเหมือนโดนโอบล้อมว่าคุณจะไหลมาทางไหนก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายฟองเนี่ยจะต้องโดนดูดเข้าไปสู่ระบบบ่อกรองนั่นเองนะครับ เรามาทบทวนกันดูนะครับว่าการดีไซน์บ่อเฉพาะในส่วนของบ่อปลามีอะไรกันบ้างนะครับ หนึ่งนะครับมุมมองมุมมองนี่คือต้องเป็นสิ่งยืนหนึ่งเลยว่า มองมุมไหนนะครับที่เราอยากเห็นตัวปลาอยากเห็น shape ของบ่อเอาไว้เป็นมุมสำหรับที่เรานั่งพักผ่อนหย่อนใจนั่นเองนะครับ อันดับที่2คือ shape รูปร่างของบ่อก็เป็นส่วนสำคัญทำอย่างไรก็ได้ให้ shape เนี่ยเข้ากับตัวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยม freeform ก็ตามนะครับ อย่างบ่อนี้เราเลือกเป็นทรง freeform นะครับเห็นไหมครับทำเสร็จออกมารู้สึกมีความเป็นธรรมชาติสวยงามเลยนะครับถัดออกมาก็คือองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นน้ำตกม่านน้ำตกทรงโมเดิร์นหรือน้ำตกธรรมชาติแบบนี้นะครับ พอเราดีไซน์ออกมาเนี่ยให้เข้ากับตัวบ้านให้เข้ากับบ่อนั้นๆออกมามันก็จะทำให้บ้านของเราเนี่ยมีความร่มรื่น มีเสียงน้ำไหล เบาๆรู้สึกผ่อนคลายนะครับใครไปใครมาก็ชอบนั่งเล่นมุมนี้กัน อันดับ 3 ก็คือทิศทางกระแสน้ำที่ทำให้ฟองผิวหน้าน้ำอะไรต่างๆเนี่ย ถูกไหลเข้าไปสู่ระบบบ่อกรอง และน้ำนิ่งทำให้มองเห็นตัวปลาชัดเจนอย่างบ่อนี้นะครับ เห็นไหมครับผมนั่งมุมนี้เนี่ยปลาก็ว่ายมาหาเนี่ยน้ำนิ่งเห็นปลาชัดเจนแบบนี้นะครับ สร้างบ่อแบบนี้เนี่ยเราถึงจะมีความสุขในการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกท่านไปดูในส่วนของระบบกรองกัน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะบ่อนี้เนี่ยอยู่กันถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ เราเนี่ยจะต้องออกแบบคิดนะครับทำให้การดูแลรักษาเนี่ยง่ายนะครับ ง่ายตั้งแต่เปิดฝาบ่อกรอง จนถึงง่ายตั้งแต่การล้างดูแลนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เราวางแผนแบบไหนไปดูกันเลยครับ ครับนอกจากบ่อที่สวยงามแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ทุกท่านนะครับมาชมในการเปิดระบบบ่อกรองในการเปิดฝา Service Maintenance และในกระบวนการขั้นตอนการออกแบบเรานะครับว่าเราออกแบบยังไงให้ดูแลง่าย ๆ กันนะครับ เริ่มตั้งแต่การเปิดฝาบ่อกรองกันเลยไปเดี๋ยววันนี้ผมมาให้ชมกันแบบ real ๆเลยนะครับ ไม่ตัดต่อเลยว่าเปิดง่ายจริงไหมนะครับ ไปชมกันเลย เปิดไม่ยากเลย เปิดแบบนี้ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ คนเดียวก็เปิดได้ ง่ายไหมฮะ ผมบอกแล้วว่าเราทำดีไซน์ไว้ให้เปิดง่าย ยิ่งที่เป็นบริเวณช่องสะดือที่ต้องเปิดบ่อยช่อง drum ช่องปั๊มน้ำนะครับ เราจะซอยเป็นแผ่นย่อยๆ เล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เอาไว้เปิดง่ายๆ เวลาฉุกเฉินขึ้นมานะครับ ไปดูกันต่อเลย เราทดลองให้ดูนะครับว่าเปิดง่ายจริง เห็นไหมครับนี่เลยผมเปิดคนเดียวเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับที่ผมยืนอยู่ในอันนี้คือชุดแรกนะครับ
Okay.
ก็จะมีระบบ drum filter นะครับ แล้วก็จะมีระบบ moving bed วันนี้นะครับที่ผมจะพาพี่ๆทุกท่านมาดูเนี่ยก็คือดูระบบ drum ก่อน ต้องบอกว่า drum เนี่ยมันเป็นระบบกรองกายภาพก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวดัก ไม่ว่าน้ำจะอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องผ่านเข้ามาตรงนี้ก่อนขี้ปลาอะไรต่างๆ จะโดนดัก เสร็จปุ๊บมันอารมณ์แบบคล้ายๆออสโมซิสออกมาเป็นน้ำใสสะอาดแล้วก็ไปสู่กระบวนการอื่น ซึ่งในตรงนี้นะมันจะช่วยในส่วนของการกรองกายภาพในสิ่งที่แบบ ขี้ปลาก้อนใหญ่เศษอาหารผง ตะกอนอะไรต่างๆ มันกรองดักหมดแหละนะครับที่เหลือเนี่ยมันก็ค่อยลอดผ่านไปเป็นฝุ่นละอองเล็กๆเฉยๆนะครับดังนั้นนะครับต้องบอกว่ามันขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอันนี้มอเตอร์ไฟฟ้าก็คืออยู่ตรงบริเวณนี้ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าภายในระยะ 1 ปีเนี่ยมันอาจจะมีการ error บ้างนะครับมอเตอร์ไม่หมุนเฟืองหลุดอะไรต่างๆเนี่ยที่เราเจอปัญหานะครับ วันนี้ผมก็เลยดีไซน์นะครับลองจำลองมาว่าถ้าในกรณี drum มีปัญหาปุ๊บในระหว่างที่รอเราซ่อม เราได้ทำการบายพาสไว้นะครับทีนี้เนี่ยไอ้เจ้าบายพาสเนี่ยมันก็จะคอยทำงานเมื่อไหร่ก็ตามที่ drum ไม่ทำงานปุ๊บเนี่ยน้ำในช่องแรกเนี่ยมันจะสูงกว่าพอสูงปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลผ่านช่องพวกนี้นะครับนี่ท่อเหล่านี้นะครับ ไหลผ่านมาแล้วก็ มุดไปช่องอื่น เดี๋ยวมาดูกันว่าพอ drum ไม่ทำงานแล้ว ระบบจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้นะครับเราจำลองว่า drum ไม่ทำงาน drum มีปัญหานะครับ ทีนี้มาดูบายพาสที่เราวางแผนไว้นะครับว่าบายพาสเนี่ยมันจะทำงานยังไงกัน ทีนี้เนี่ยพอ drum ไม่ทำงานผ่านมาประมาณสักครึ่งชั่วโมง เริ่มตัน พอตันปุ๊บน้ำที่มันออสโมซิสออกมามันออกไม่ได้แล้วมันตันอยู่ในนี้ ดังนั้นช่องนี้เนี่ยมันจะเอ่อขึ้นมา มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะไอ้ปั๊มน้ำในบ่อกรองของเราเนี่ยมันสูบออกไป ถูกต้องไหมครับ พอมันสูงปุ๊บเนี่ยของเราทำอารมณ์คล้ายๆ spillway คล้ายๆ overflow นั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ย พวกนี้นะครับก็คือเป็นท่อที่เราดักไว้หลัง drum เราใส่ไว้ลักษณะตัว L แบบนี้นะครับ พอเราทำเป็นตัว L แบบนี้ปุ๊บแรงดันน้ำตรงนี้เยอะกว่าปุ๊บเนี่ยมันจะทะลักออกมาที่ท่อแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเวลา drum มีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันก็จะล้น overflow ออกผ่านบายพาสเนี่ยเข้าไปที่ช่องอื่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยในระหว่างที่รอการซ่อมหรืออะไรต่างๆ ระบบก็ยัง run ไปได้นะครับ พอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราอาจจะช่วยเขาหน่อยหนึ่งก็คือโดยการชักท่อบายพาสเหล่านี้นะครับ ชักออกมาเลยมันจะทำให้กระแสน้ำเนี่ยไหลได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่นี้คือเราทำไว้ในกรณีที่เวลา drum มันมีปัญหาหรืออะไรต่างๆ ซึ่งเรายังไม่รู้ถูกต้องไหมครับเวลามันมีปัญหาเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นช่วงเวลากี่โมงหรือวันไหนเวลาไหน การทำแบบนี้มันจะช่วยทำให้ระบบเนี่ย ผ่านพ้นไปได้ run ระบบไปได้โดยปกตินะครับ นี่ก็คือวันนี้เนี่ยผมมาทำให้เห็นแบบจริง ๆ ไปเลยนะครับว่ามันทำงานได้จริง แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับหลาย ๆ ท่านนะครับกังวลว่าถ้าใส่ drum แล้วมีปัญหาจะทำอย่างไรนะครับ นี่แหละครับก็คือคำตอบที่เราวางแผนไว้ทั้งหมดให้แล้วนะครับ ในส่วนของ drum ปะเดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นกันครับ ถัดมานะครับหลังจากที่กรองกายภาพผ่าน drum มาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาสู่ในกระบวนการของช่อง moving bed นั่นเองนะครับพี่ๆหลาย ๆ ท่านเห็นสองฝั่งของผมเนี่ยก็คืออวนบอลนะครับ ผมทำแขวนไว้เพื่อดักจับแขวนลอย เป็นพวกสารแขวนลอยเล็ก ๆ น้อยๆอะไรต่างๆเนี่ยตัวอวนเนี่ยมันเป็นเส้นผ้านะครับ ต้องบอกว่ามันสามารถดักจับได้ดีนะครับ แต่เวลาการใช้งานของเขาเนี่ยก็คือเราต้องใส่แบบโปร่งๆ ซึ่งเวลาการล้างเนี่ยจริงๆ เราฉีดไปได้เลยนะครับ มันทำหน้าที่ดักจับพวกสารแขวนลอยเล็กๆ ได้เป็นอย่างดี มันจะทำให้น้ำเนี่ยมีความใสมากขึ้นนะครับ นี่สองฝั่งพูดถึงต่อมานะครับ ก็คือในส่วนของ moving bed moving bed ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมว่าหมุนดีมากเลยนะครับ ที่เราใส่ไปนะครับนี่ก็คือ moving bed รุ่นใหม่ของเรา นี่มาดูใกล้ๆเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นอะไรไหมนี่ ต้องบอกว่าพื้นที่ผิวสัมผัสโคตรเยอะเลยนะครับเนี่ยครับต้องบอกว่าตัวใหม่ของเราเรามาดูหน้าที่กันว่าตัวนี้มันทำอะไร ให้นึกซะว่าตัวนี้เนี่ยมันก็คือใบมีดปั่นนะไม่ว่าจะเป็นขี้ปลาผงละเอียดอะไรต่างๆ เข้ามาปุ๊บตัวนี้จะคอยปั่น เหมือนอารมณ์แบบว่าปั่นเพื่อให้จุลินทรีย์มันบำบัดได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องย่อยสลายกันในช่องถัดไปนะว่าเราวางแผนไว้แบบไหนกัน ไปดูกัน สองช่องนี้เนี่ยก็คือช่อง filter mat นะครับที่คอยเอาไว้เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์นะครับผมจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ พอถูก moving bed ตีปั่นเสร็จเป็นเศษย่อยๆถูกต้องไหมครับ มันก็จะมาถูกดักนะครับในส่วนของ filter mat ทั้งสองช่องนั่นเองนะครับเพราะสองช่องนี้ไอ้ filter mat เนี่ยมันจะมีรูใยของมันที่มันสลับซับซ้อนกัน พอขี้ปลาหรือตะกอนของเสียที่เป็นผงเล็กๆนะครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะถูกดัก ติดอยู่ในนี้ แล้วก็จะเกิดจุลินทรีย์คอยย่อยสลายตามธรรมชาตินั่นเองนะครับนี่แหละที่เราบอกว่าอันนี้ก็คือช่องสำหรับกรองชีวภาพนั่นเองนะครับ พวกนี้ก็คือคอยทำหน้าที่ย่อยสลายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เป็นน้ำที่ใสสะอาด แล้วก็ไหลไปที่ช่องปั๊ม ทีนี้พี่ๆสังเกตเห็นไหมครับว่าระบบของเรานะเวลาเราเปิดมาเนี่ยคือไม่มีแมลงเลย เห็นไหมครับเนี่ยน้ำสะอาดเกลี้ยงเกลาเลยไม่มีแมลงไม่มีอะไรที่แบบปกตินะครับหลาย ๆ ท่านเคยเห็นไหมครับเวลาเปิดบ่อกรองปุ๊บเนี่ยแมลงจะบินเต็มไปหมดอะไรต่างๆนะครับ ต้องบอกว่ากระบวนการบำบัดของเราเนี่ย ทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ เป็นน้ำที่แบบ fresh มากนะครับในการเลี้ยงปลา สังเกตที่ปลาก็ได้นะครับ ปลาเนี่ยจะว่ายมีความสุขสดชื่นนะครับ และนี่นะครับก็คือระบบกรองที่ดีนะครับของkoi2u ที่เราออกแบบไว้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูไฮไลท์นะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับนี่ช่องนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือช่องปั๊มน้ำนั่นเอง และตอนนี้นะครับทางkoi2u เรามีระบบนะครับ ดูดของเสียอัตโนมัติกันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวบ่อนี้นะครับ ผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะไปชมกันแบบ real ๆเลยว่า การทำงานเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมพูดให้ฟังก่อนนะครับ การทำงานเนี่ยก็คือเราจะฝังระบบท่ออะไรต่างๆไว้นะครับ แล้วก็จะให้ drain ของเสียเนี่ยที่อยู่ใต้ก้นบ่อนะไม่ว่าจะเป็นใต้ก้นบ่อ moving bed filter mat ทั้งสองนะครับทุกสิ่งอย่างเนี่ยเราทำระบบดูดไว้ ทีนี้เวลาเรากรองขี้ปลาปุ๊บเนี่ยมันจะมีการตกตะกอนเพราะเราทำ slope ไว้ถูกต้องไหมครับขี้ปลามันก็จะเริ่มไปกองกองอยู่ปุ๊บพอ 2 วันครั้งปุ๊บเนี่ยเราก็จะตั้งเป็น timer ไว้ ให้มัน drain ทิ้งอัตโนมัติเลยในตอนกลางคืนนะครับ ให้ drain ประมาณสัก10ถึง20 วินาทีนะครับ มันจะดูดขี้ปลาที่อยู่ในใต้ก้นเหล่านี้เนี่ยดูดออกไปทางท่อระบายน้ำเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องชักระบบท่อเลยนะครับท่อชักพวกนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้ในตอนที่ล้างใหญ่นั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะไปชมกันเลยนะว่าระบบการล้างของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะไปดูกันเลย ระบบของเสียนะครับจะถูกลิงก์มาครับเราเดินระบบท่อระบายน้ำอะไรต่างๆปุ๊บมาโผล่ที่ตรงจุดนี้นะครับครับแล้วเดี๋ยวคอยดูนะครับเมื่อถึงเวลานะครับ ตอนนี้เนี่ยใกล้จะถึงเวลาการทำงานของการ drain ของเสียแล้ว ว่าการทำงานเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับน้ำเนี่ยจะต้องบอกว่าน้ำเนี่ยจะไหลออกทางท่อระบายตรงนี้เลยนะเป็นของเสียเนี่ยไหลออกมาทิ้งเข้าสู่ท่อระบายเลยอ่ะเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ครับและนี่นะครับก็คือน้ำที่เรา drain ของเสียนะครับ ที่อยู่ใต้ก้นที่ผมบอกนะครับ สังเกตอะไรรู้ไหมครับว่าทำไมน้ำถึงใสรู้ไหมครับ เพราะว่ามัน drain ทิ้งทุก 2 วัน และนี่นะครับก็คือเคล็ดลับนะครับ ที่ว่าทำไมน้ำของkoi2u เนี่ยใสสะอาดและปลาเนี่ยมีความสุขกันเลยนะ เพราะว่าเรา drain ของเสียอยู่บ่อยครั้งนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งข้อดีที่เราวางระบบไว้นั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็คือมุมมอง side view ของเราเป็นไงครับโอ้โหเป็นไงปลาว่ายแบบใกล้ชิดกับผมแบบสุดๆเลยเนี่ยอยู่กันแบบห่างกันแค่เพียงเอื้อมมือเลยนะครับ เนี่ยนะครับเวลาเราดีไซน์โหเป็นไง ผมนี่ชอบภาพนี้มากเลยนะครับดูดินี่ขนาดผมรีวิวยังไม่เห็นภาพในกล้องนะครับสวยมากเลยนะครับเนี่ยดูฝูงปลาแหวกว่ายมาเป็นแถวเลยพอมีกระจกแนวยาวเนี่ยดูฝูงปลาสิครับ คือไม่ใช่แบบเล็กๆกระทัดรัดนะครับพอเราเห็นยาวๆแบบนี้มันมีความสวยงามมีความลงตัวมากเลยนะครับให้ภาพบรรยายดีกว่านะครับว่าสวยงามขนาดไหน มุมนี้นี่คือมุมที่แบบสุดฟินเลยมองเห็นปลามองเห็นน้ำตกโอ้โห สุดๆครับผม และนี่นะครับก็คือภาพนะครับเปรียบเทียบระหว่าง ก่อนที่เราจะสร้างบ่อปลาคาร์ฟกันนะครับแล้วตอนนี้ก็คือตอนสร้างเสร็จกันแล้วนะครับ เห็นไหมครับจะมีความสวยงามเนี่ยขึ้นมามากเลยนะครับเหมือนที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะครับ ไหนๆมาเพชรบูรณ์ทั้งทีนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมบรรยากาศยามค่ำคืนกันด้วยต้องบอกว่ายามค่ำคืนนี่โคตรสวยเลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปชมตั้งแต่ในส่วนของบ่อปลานะครับเห็นไหมครับมีกระจกมีแสงไฟโหปลาแหวกว่ายสวยมากเลยนะครับ แล้วจะมีรอบๆบริเวณสวนต่างๆเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับบ่อนี้สวยถูกใจพี่ๆหลายๆคนเลยใช่ไหมครับเนี่ยนะครับต้องบอกว่าการดีไซน์บ่อปลาอะไรเนี่ยคือสิ่งสำคัญนะครับและkoi2uนะครับก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงนะครับบ่อไหนๆเนี่ยสวยถูกใจพี่ๆทุกคนเลยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจสร้างบ่อปลาคาร์ฟนะครับต้องการบ่อปลาสวยๆนะแบบนี้นะครับมีไว้ประดับบ้านนะครับแล้วก็ต้องการช่างมืออาชีพ ช่างที่แบบว่าสร้างบ่อปลาแล้วอุ่นใจนะครับแล้วก็ไปเที่ยวได้เลยนะครับแบบสบายใจนะครับกลับมาอีกทีบ่อสวยปิ้งแบบนี้นะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่ Line ID @koi2u นะครับ 0865455434 นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปแนะนำดีไซน์ให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ